เรื่องชายผู้เกียจคร้านแต่ชอบอวด กดติดตาม นั่งเฝ้า เล่า เรื่อง เรื่องเล่าดีๆ มีข้อคิดสอนใจ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่า สมชาย เขาเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างท้วมเล็กน้อย ใบหน้ามักมีรอยยิ้มแบบคนไร้ความกังวล และแฝงความขี้เกียจอยู่ในแววตา ทุกเช้าในขณะที่ชาวบ้านออกไปทำนา ทำไร่ หรือดูแลสวนผัก สมชายกลับนอนกลิ้งอยู่บนเสื่อเก่าๆ ในบ้านไม้ของตนเอง บางครั้งก็ตื่นสายเกือบเที่ยงวัน เขามักพูดกับตัวเองว่า งานหนักๆ นะ ให้คนโง่เขาทำไปเถอะ ฉันจะหาทางลัดที่ฉลาดกว่านั้น สมชายไม่ชอบทำงาน แต่กลับชอบพูดอวดฉลาด เวลามีใครมานั่งคุย เขาจะยืดอกแล้วบอกว่า งานที่ต้องใช้แรงเยอะๆ น่ะ มันเสียเวลา คนฉลาดอย่างฉันต้องคิดหาวิธีง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อย คำพูดนี้ฟังดูหรูหรา แต่ในความเป็นจริง เขาไม่เคยคิดหรือทำอะไรจริงจังสักอย่าง ทั้งวันมัวแต่นั่งคุย นั่งโม้ที่ศาลาหน้าหมู่บ้าน เพื่อนบ้านถาม วันหนึ่ง เพื่อนบ้านชื่อ ลุงนิดกำลังถอนหญ้าในสวนผัก เห็นสมชายเดินเอื่อยๆ ผ่านมา จึงถามด้วยความหวังดีว่า สมชาย ทำไมไม่ลองปลูกผักไว้กินเองล่ะ อย่างน้อยจะได้ประหยัด ไม่ต้องเสียเงินทุกวัน สมชายหัวเราะเสียงดัง พลางยกมือขึ้นลูบพุงของตัวเอง แล้วตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า โอ้ย ลุงนิด ฉันฉลาดเกินกว่าจะเสียเวลาไปถอนหญ้ารดน้ำผักหรอกนะ ให้คนอื่นปลูกแล้วฉันซื้อกินเอาสบายกว่าเยอะ ลุงนิดส่ายหัวเบาๆ ไม่พูดอะไรต่อ เพราะรู้นิสัยสมชายดีว่า ชอบพูดมากกว่าทำ วันที่ไม่มีเงิน เวลาผ่านไปไม่กี่วัน สมชายใช้เงินที่มีอยู่จนหมด แถมไม่ได้ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เมื่อถึงเวลาหิว ก็ไม่มีผัก ไม่มีข้าวพอจะหุงกิน เขาเดินไปหาลุงนิดด้วยสีหน้าอิดโรย และพูดเสียงเบา ลุงนิด ขอยืมผักหน่อยสิ พอดีวันนี้ไม่มีเงินซื้อ ลุงนิดมองด้วยแววตาเวทนา ก่อนจะตัดผักยื่นให้ แต่ก็พูดเบาๆ ว่า ผักนี้ไม่งอกเองหรอกสมชาย มันงอกเพราะมีคนลงมือปลูก คำพูดนี้ทำให้สมชายสะอึกไปเล็กน้อย แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองขี้เกียจ เพียงหัวเราะกลบเกลื่อนเหมือนเคย สุดท้าย คืนวันนั้น สมชายนั่งอยู่คนเดียวในบ้านมืดๆ ท้องร้องเพราะหิว แต่ก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่า สักวันฉันจะหาวิธีรวยแบบไม่ต้องทำงาน เดี๋ยวคอยดู แต่ความจริงแล้ว ทุกวันของเขาก็ยังว่างเปล่าเหมือนเดิม ความฉลาดที่แท้จริงคือการลงมือทำ ไม่ใช่การพูดอวดโดยไม่สร้างประโยชน์ คำพูดอวดเก่งไม่สามารถทำให้ชีวิตก้าวหน้าได้ หากไม่ลงมือทำจริง ความหิวโหย และความลำบากก็จะย้อนกลับมาหาเราอีกครั้ง หลังจากที่สมชายไปขอยืมผักจากลุงนิด เขาก็ยังไม่สำนึกอะไรนัก ยังคงใช้ชีวิตสบายๆตามเคย ทุกเช้าแทนที่จะออกแรงทำงาน เขากลับชอบไปนั่งที่ศาลากลางหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ชาวบ้านชอบมาพักหลังจากทำนา การพูดอวดรู้ วันหนึ่ง ชาวบ้านหลายคนกำลังคุยกันถึงเรื่องเงินออม บางคนพูดถึงการหยอดกระปุกเก็บเล็กผสมน้อย บางคนพูดถึงการเก็บเงินไว้ เพื่อส่งลูกเรียน ทันทีที่สมชายได้ยิน เขาก็หัวเราะเสียงดัง และพูดขึ้นว่า เฮ้อ พวกเอ็งโง่ทั้งนั้นแหละ เก็บเงินไว้ในกระปุกมันก็แค่เหล็กขึ้นสนิม เอาไปใช้ให้หมดซะดีกว่า ใช้ชีวิตให้สนุกสิ เงินมันก็แค่กระดาษ อย่าไปกอดมันไว้เลย เขาพูดด้วยท่าทางมั่นใจเหมือนนักปราชญ์จนบางคนที่ไม่รู้จักนิสัยจริงๆ ของเขาเกือบเชื่อ แต่คนที่เคยเห็นสมชายใช้เงินแบบไม่คิด ก็แอบส่ายหัวกันเงียบๆ การใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย สมชายได้ยืมเงินจากเพื่อนบ้านบ้าง จากญาติบ้าง เขาใช้เงินไปกับการซื้อของจุกจิก เช่นเหล้าขาว บุหรี่ และของกินฟุ่มเฟือย บางครั้งยังเอาไปเลี้ยงเพื่อนฝูงเพื่ออวดว่า ฉันรวย ฉันไม่เดือดร้อน แต่พอถึงปลายเดือน เขากลับไม่มีแม้แต่เงินซื้อข้าวสาร เพื่อนบ้านสอน มีอยู่วันหนึ่ง ป้าสายใจ ซึ่งเป็นแม่ค้าขายของในตลาด เห็นสมชายมายืมเงินอีก จึงพูดเตือนว่า สมชายเอ๋ย การเงินมันไม่ใช่เรื่องเล่นนะ ถ้าไม่เก็บวันหนึ่งจะลำบาก อย่าคิดว่าเงินจะมีมาเรื่อยๆ แต่สมชายก็หัวเราะพลางบอกว่า ป้าไม่ต้องห่วงหรอก ฉันฉลาดเรื่องเงินยิ่งกว่า พวกเศรษฐีเสียอีก เดี๋ยวก็หาทางได้เงินก้อนโตเองแหละคำพูดนั้นทำให้ป้าสายใจได้แต่ถอนหายใจ เพราะรู้ว่าสมชายยังไม่เข้าใจอะไรเลย ผลลัพธ์ของความไม่รู้จักเก็บ ไม่นานหลังจากนั้น ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง ชาวบ้านต่างมีข้าวไว้กิน มีเงินเก็บจากการขายข้าว ส่วนสมชายไม่มีอะไรเลย แถมยังมีหนี้ติดตัว จากการยืมคนอื่นไปทั่วหมู่บ้าน เมื่อถึงเวลาจะไปซื้อของที่ตลาด เขาถูกปฏิเสธเพราะแม่ค้าไม่ยอมขายเชื่อให้แล้ว บางคนถึงกับพูดตรงๆว่า สมชาย เอ็งพูดเก่งแต่ไม่เคยใช้หนี้ ขืนขายเชื่อไปข้าก็เดือดร้อนสิ สมชายจึงต้องเดินกลับบ้านมือเปล่า ท้องหิว แต่ในใจยังพยายามปลอบตัวเองว่า ก็แค่ชั่วคราว อีกหน่อยเดี๋ยวก็รวยใหญ่ คนที่พูดเก่งเรื่องเงิน ไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้เงินเป็น การอวดรู้โดยไม่มีความรู้จริง นอกจากไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ยังอาจทำให้เราเป็นหนี้และเสียความน่าเชื่อถือในสายตาคนอื่น หลังจากเรื่องเงินที่สมชายถูกชาวบ้านเอือมระอา เขาก็เริ่มถูกคนในหมู่บ้านมองว่าเป็นคนที่พูดเก่งแต่ไร้ค่า เวลามีใครพูดเรื่องการออม เรื่องการทำมาหากิน สมชายก็มักจะพูดขึ้นด้วยความมั่นใจว่า ไม่ต้องสอนฉันหรอก ฉันรู้หมดแล้ว แต่ในความเป็นจริง เขาแทบไม่เคยเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย ข่าวดีของหมู่บ้าน วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า จะมีหน่วยงานจากอำเภอมาจัด อบรมอาชีพฟรี เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ การเพาะเห็ด และการแปรรูปอาหาร เพื่อเพิ่มรายได้ให้ชาวบ้าน ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ไป คนทั้งหมู่บ้านต่างดีใจ บางคนหยุดงานทำนาเพื่อมาฟังอบรม เพราะหวังว่าจะได้ความรู้ใหม่ๆ ไปพัฒนาชีวิต สมชายปฏิเสธ เมื่อเพื่อนบ้านชวนสมชายให้ไปด้วย เขากลับหัวเราะเสียงดังแล้วพูดว่า อบรมอะไรพวกนั้นก็เสียเวลาเปล่า ฉันฉลาดกว่าคนมาสอนอีก จะไปนั่งฟังทำไม เขาเลือกที่จะนอนเล่นอยู่บ้าน บ่ายๆ ก็ออกไปนั่งคุยโม้ที่ศาลาเหมือนเดิม ขณะที่เพื่อนบ้านกลับไป เรียนรู้วิธีเพาะเห็ด ได้เมล็ดพันธุ์กลับมาลองปลูกจริง ความแตกต่างเริ่มปรากฏ เพียงไม่กี่เดือนต่อมา บ้านของลุงนิดเริ่มมีรายได้เสริมจากการขายเห็ดสด ป้าสายใจก็ทำน้ำหมักขายให้คนในตลาดได้เงินเพิ่ม เด็กหนุ่มบางคนยังเริ่มมีงานเล็กๆทำหลังเลิกเรียนจากความรู้ที่ได้มา ส่วนสมชายยังคงนั่งว่างๆและบ่นว่าทำไมคนอื่นดูรวยขึ้นเรื่อยๆ แต่ฉันยังเหมือนเดิม ทั้งที่ฉันก็ฉลาดกว่าใคร ไม่นาน ชาวบ้านเริ่มรวมกลุ่มทำผลิตภัณฑ์ขายร่วมกัน พวกเขาพูดถึงการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน แต่ไม่มีใครเอ่ยชื่อสมชายเข้าร่วม เพราะทุกคนรู้ว่าเขาไม่เคยจริงจังกับอะไรสักอย่าง สมชายได้แต่นั่งฟังอยู่ห่างๆด้วยความอิจฉา แต่ก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองพลาด กลับพูดอวดว่า เดี๋ยวรอเถอะ ฉันจะคิดวิธีหาเงินที่ง่ายกว่าพวกเองอีก การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด คนที่คิดว่าตนรู้หมดแล้ว มักเป็นคนที่รู้น้อยที่สุด โอกาสดีๆมักมาพร้อมกับการเปิดใจเรียน แต่ถ้าเราขี้เกียจและมัวแต่อวด ฉลาดเพียงลมปาก เราจะพลาดสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล หลังจากที่ชาวบ้านเริ่มมีรายได้ จากความรู้ใหม่ๆส่วนสมชายกลับนั่งมือเปล่า ความนับถือที่คนเคยมีให้ก็ยิ่งหายไป แต่สมชายไม่ยอมรับความจริง กลับหันมาอวดในเรื่องใหม่ เรื่องสุขภาพ อวดเก่งต่อหน้าชาวบ้าน วันหนึ่ง ขณะชาวบ้านช่วยกันขนข้าวเปลือกออกจากยุ้ง สมชายที่ไม่ได้ช่วยงาน นั่งพุงป่องอยู่ข้างๆ และพูดเสียงดังว่า พวกเอ็งเหนื่อยฟรีทั้งนั้นแหละ ร่างกายจะพังเพราะทำงานหนัก ฉันสิ ถึงจะแข็งแรง ไม่เคยป่วยเลยสักครั้ง เขาพูดพลางตบที่อกตัวเอง แรงๆ ทำเหมือนกับว่าแข็งแกร่งกว่าใคร ชาวบ้านบางคนได้แต่หัวเราะเบาๆ เพราะรู้ดีว่าสมชายแทบไม่ออกกำลังกาย วันๆกินเหล้า สูบบุหรี่ นอนดึกเกือบเช้า การใช้ชีวิตที่ประมาท สมชายชอบกินแต่ของมัน ของทอด กินแล้วแทบทุกเย็น ข้าวปลาอาหารก็ไม่เป็นเวลา เวลามีคนเตือน เขากลับตอบว่า ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันร่างกายแข็งแรงกว่าใคร กินอะไรก็ย่อยได้หมด เขาเชื่อว่าตัวเองอึดและเก่งกว่าคนอื่น จนไม่ใส่ใจสุขภาพเลยแม้แต่น้อย ไม่นานนัก ผลของการใช้ชีวิตแบบประมาทก็ปรากฏ วันหนึ่ง สมชายรู้สึกหน้ามืด หายใจไม่สะดวก จนต้องนั่งลงกลางตลาด ชาวบ้านต้องช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล หมอตรวจแล้วบอกว่าเขาเป็นโรคความดันและไขมันสูง ต้องควบคุมอาหารและเลิกเหล้า เลิกบุหรี่ทันที แต่แทนที่สมชายจะยอมรับ เขากลับพูดเสียงแข็งว่า หมอก็พูดไปตามตำรา ฉันแข็งแรงกว่าที่เห็นหรอก ไม่เป็นไรหรอก แม้แต่หมอยังได้แต่ส่ายหัว ต้องพึ่งคนอื่น หลังจากล้มป่วย สมชายแทบทำอะไรเองไม่ได้ ต้องอาศัยเพื่อนบ้านช่วยหิ้วของให้ ต้องอาศัยญาติพี่น้องมาดูแลบ้างเป็นครั้งคราว คนที่เคยพูดอวดว่าตัวเองแข็งแรงที่สุด กลับกลายเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในสายตาคนอื่น และในใจลึกๆสมชายก็เริ่มรู้สึกอาย แต่ปากก็ยังไม่ยอมรับ สุขภาพดีไม่ได้เกิดจากการพูดอวด แต่เกิดจากการดูแลตัวเองทุกวัน การประมาทคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น ไม่เพียงไม่ช่วยอะไร แต่ยังนำความทุกข์และความลำบากมาให้ในบั้นปลาย หลังจากสมชายล้มป่วย และต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่พักใหญ่ เขาก็ยังไม่ยอมรับความจริงเสียที เมื่ออาการเริ่มดีขึ้นบ้าง เขากลับหันไปอวดในเรื่องใหม่ เรื่องครอบครัวและการเลี้ยงลูก สมชายชอบวิจารณ์คนอื่น วันหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านบางครอบครัวนั่งสอนลูกอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ใหญ่ สมชายเดินผ่านมาแล้วหัวเราะเสียงดัง พวกเอ็งนี่ช่างโง่จริงๆ เด็กมันฉลาดของมันเอง ไม่ต้องเสียเวลานั่งสอนหรอก ปล่อยให้โตไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวก็เรียนรู้เอง เขาพูดด้วยท่าทีภูมิใจราวกับตัวเองเข้าใจเรื่องการเลี้ยงลูกดีกว่าทุกคน ทั้งที่ความจริง ลูกชายของเขากลับไม่ค่อยตั้งใจเรียน เพราะไม่เคยมีใครสอนหรือใส่ใจ ลูกที่ถูกปล่อยปละ ลูกชายของสมชายชื่อน้อย เด็กน้อยมักไปโรงเรียนสาย เพราะพ่อไม่เคยปลุก บางวันก็ไม่ได้กินข้าวเช้า พอกลับจากโรงเรียน น้อยอยากทำการบ้านก็ไม่มีใครช่วย เพราะสมชายมัวแต่นั่งดื่มเหล้าหรือพูดคุยโม้กับเพื่อนๆ เวลาครูเรียกผู้ปกครองไปประชุม สมชายก็มักบอกว่า ครูอย่าห่วงเลย เด็กมันโตเองได้ ไม่นาน น้อยก็เริ่มเรียนไม่ทันเพื่อน คะแนนตก และถูกเพื่อนล้อเพราะอ่านหนังสือไม่คล่อง ครูต้องเรียกสมชายมาคุยอย่างจริงจัง ครูพูดอย่างสุภาพว่า สมชาย เด็กต้องการการดูแล ถ้าไม่ช่วยสอน เขาอาจจะตามไม่ทันนะ แต่สมชายกลับหัวเราะตอบว่า ครูไม่ต้องกังวลหรอก ผมฉลาดกว่าใครๆ ผมมั่นใจว่าลูกผมก็ฉลาดโดยไม่ต้องสอนเหมือนกัน ครูได้แต่นิ่งเงียบ เพราะรู้ว่าพูดไปก็เปล่าประโยชน์ เมื่อผลการเรียนประกาศออกมา น้อยสอบตกหลายวิชา ต้องซ้ำชั้น ขณะที่ลูกคนอื่นๆ ได้รับเกียรติบัตรและเสียงปรบมือจากผู้ปกครองที่มาชม สมชายยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน รู้สึกเหมือนถูกตบหน้า เขาแอบอิจฉาเพื่อนบ้านที่ลูกๆประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังไม่กล้ารับว่าเป็นเพราะความละเลยของตัวเอง แทนที่จะสำนึก เขากลับพูดอวดว่า เกียรติบัตรมันก็แค่กระดาษ ชีวิตจริงมันสำคัญกว่านักเรียนเก่งๆอีก แต่ในใจลึกๆ สมชายเองก็รู้สึกเจ็บปวดที่เห็นลูกชายก้มหน้าด้วยความอับอาย ครอบครัวต้องการการใส่ใจ ไม่ใช่การอวดอ้างพ่อแม่ที่คิดว่าลูกจะโตเองโดยไม่สอน ย่อมทำร้ายอนาคตของลูกโดยไม่รู้ตัว ความรักที่แท้จริงคือการลงมือดูแล ไม่ใช่เพียงคำพูดอวดฉลาด หลายปีผ่านไป ชื่อเสียงของสมชายในหมู่บ้านค่อยๆ กลายเป็นคนที่พูดเก่ง แต่อย่าไปเชื่อ ไม่ว่าจะเรื่องการทำงาน การเงิน สุขภาพ หรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัว ทุกคนเห็นแล้วว่า สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำไม่เคยตรงกันเลย แต่สมชายก็ยังคงไม่หยุดอวด วันๆ เอาแต่พูดเสียงดังเหมือนปราชญ์จนบางครั้งทำให้คนอื่นรำคาญ การประชุมหมู่บ้าน วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเรียกชาวบ้านมาประชุมเรื่องใหญ่ เพราะหมู่บ้านประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำในคลองแห้งจนไม่พอใช้ จำเป็นต้องหาทางออกว่าจะจัดการน้ำอย่างไร ชาวบ้านแต่ละคนแสดงความคิดเห็นอย่างตั้งใจ บางคนเสนอให้ขุดบ่อใหม่ บางคนเสนอให้ทำฝายกั้นน้ำ ทุกความเห็นมีเหตุผลรองรับ สมชายอวดอีกครั้ง เมื่อเห็นคนอื่นพูด สมชายก็ยกมือขึ้นด้วยท่าทางมั่นใจ เขาเดินออกมากลางวง พูดเสียงดังจนทุกคนหันมามอง พวกเอ็งนี่คิดอะไรตื้นๆทั้งนั้น เรื่องน้ำแล้งมันง่ายนิดเดียว ฉันรู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงให้หมู่บ้านมีน้ำใช้ไปทั้งปี ผู้ใหญ่บ้านจึงถามกลับด้วยความสุภาพว่า งั้นสมชายช่วยอธิบายหน่อยสิ ว่าจะทำยังไง คำพูดที่ว่างเปล่า สมชายยืนนิ่งไปชั่วครู่ เขาพยายามคิดหาคำพูดโก้หรู แต่ยิ่งพูดก็ยิ่งวกวน เออ ก็ต้องคิดหาวิธีใหม่ๆนะสิ อย่าง อาจจะหาน้ำจากที่อื่นมาใช้ หรือไม่ก็ทำให้ฝนตกเองไงล่ะ ทันทีที่พูดจบ เสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นรอบวง บางคนหันมามองด้วยสายตาเวทนา บางคนถึงกับพูดว่า ถ้าพูดได้แล้วแก้ปัญหาได้จริง ป่านนี้หมู่บ้านเราคงรวยน้ำไปนาน และสมชายเอ๋ย สมชายหน้าแดงก่ำ เขารู้สึกเหมือนถูกเปิดโปงต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ว่าที่แท้สิ่งที่เคยอวดมาตลอดนั้น กลวงเปล่า ไม่ได้มีอะไรเลย ความอับอายที่ไม่อาจปิดบัง หลังการประชุมวันนั้น ไม่มีใครเชื่อคำพูดของสมชายอีกต่อไป ต่อให้เขาพยายามอวดแค่ไหน ผู้คนก็เพียงยิ้มแล้วเดินหนี เพราะต่างรู้ดีว่าเขาเป็นแค่คนพูดมากแต่ทำไม่เป็น สมชายกลับบ้านด้วยหัวใจหนักอึ้ง เขานั่งเงียบๆคนเดียว ใจลึกๆ เริ่มถามตัวเองว่า หรือจริงๆแล้ว ฉันไม่ฉลาดอย่างที่คิดเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกอายจน ไม่กล้าออกไปนั่งอวดที่ศาลาอีก ข้อคิดจากตอนนี้ คนโง่ที่ยอมรับว่าตัวเองโง่ ยังมีโอกาสพัฒนา แต่คนโง่ที่อวดฉลาด จะไม่มีวันก้าวไปไหน ความจริงไม่มีวันปิดบังได้ หากเรามีแต่คำพูดแต่ไร้การกระทำ สุดท้ายความลวงก็จะถูกเปิดโปง และสิ่งที่เหลือไว้ก็คือความอับอาย